ถ้าต้องกินอาหารที่ขึ้นต้นด้วยนอนหนูในห้าง 24 ชั่วโมง มันจะมีอะไรให้เจกินไหมเนี่ย จากคลิปที่แล้วที่เจให้โหวตระหว่างนอนหนูกับบอใบไม้ ผลคือนอนหนูชนะเว้ย คิดไปคิดมาคิดแบบเร็วๆแทบไม่มีเลยนะ สุดท้ายแล้ววันนี้เจจะรอดไหมรอดู มาเริ่มกันที่มื้อแรกก่อนเลย ง่ายที่สุดที่เจคิดออกก็น่าจะเนื้อย่างนี่แหละ ร้านนี้เจก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะ เลยลองสั่งมาเป็นเนื้อฮารามิแล้วก็เนื้อมิซูจิ แล้วลายคือน่ากินมาก แต่ประเด็นคือเจไม่สามารถกินข้าวได้อะดิ เพราะมันขอไข่ไม่ใช่นอนหนู ซึ่งแน่นอนว่าแค่นี้คงไม่ทำให้เจอิ่ม แต่ไม่เป็นไรประทังชีวิตกันไปก่อน แค่นี้ก็ครึ่งพันแล้วฮะ จะบอกว่าเนื้อโคตรฉ่ำย่างมาแบบร้อนๆคือจุยซี่มาก จบไปแล้วหนึ่งมื้อ พอเจออกมาก็ว่าจะหาน้ำกินสักหน่อย แต่โคตรตลกอะเจเดินเข้าไปดูป้ายเมนูอยู่ 3 ร้าน ไม่มีร้านไหนขึ้นต้นด้วยนอนหนูเลยเว้ยจนสุดท้ายตัดสินใจถามพี่พนักงานตรงๆ ก็เลยได้มาเป็นเมนูนมสดชมพูชีส ปกติเจก็ไม่เคยคิดจะกินนะเมนูนี้ แต่ก็ถือว่าอร่อยดี ระหว่างรอมื้อที่2เจก็นั่งคุยกับป๊าว่ามันมีเมนูอะไรอีก คิดกันตั้งนาน สุดท้ายป๊าบอกให้กินน้ำพริกเปล่าๆไป ไหนใครคิดออกลองคอมเมนต์มาหน่อย จนกระทั่งแม่เจมาที่บูธตอน4โมง แล้วแกก็พูดว่าตามมาเดี๋ยวพาไปกินเอง เฮ้ยอย่างตึงเลยครับแม่ และแม่เจก็พาเดินไปจนถึงร้านอาหารอีสาน แล้วก็สั่งเมนูน้ำตกให้เว้ย แต่ประเด็นคือมันหมดฮะทุกคน แต่ก็ยังโชคดีที่แม่บอกว่ามีอีกร้านตรงนู้น เฮ้อในที่สุดเจก็ได้น้ำตกมากินเป็นมื้อที่2แต่เหมือนเดิมกินได้แค่น้ำตกข้าวเหนียวอด2มื้อแล้วนะที่เจยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วอย่างนี้จะมีแรงไหมเนี่ย ร้านนี้ก็ถือว่ากินได้ แต่เจชอบคอหมูที่มันย่างมากกว่าอันนี้น่าจะต้มมา พอกินเสร็จระหว่างทางกลับเจก็ไปเห็นคำว่านักเก็ตที่ร้านแมคโดนัลล์เว้ย อย่างนี้ต้องจัดแล้วป่ะเพราะมื้อตะกี้แทบจะไม่อิ่มเลย เจกดมา 6 ชิ้นราคา 95 บาท ที่เด็ดของนักเก็ตเลยนะคืออะไรรู้ไหมซอสบาร์บีคิวเว้ยพลาดไม่ได้ ส่วนตัวเจคือชอบมาก ก่อนจะไปถึงมื้อสุดท้ายเจก็ช่วยแม่ขายขนม จนถึงประมาณเกือบ1 ทุ่มจังหวะนั้นคือหิวมากสงสัยวันนี้จะกินน้อยไป ซึ่งมื้อสุดท้ายก็ยังไม่รู้นะว่าจะมีอะไรให้กินไหมเจเลยขอร้องให้พี่กับน้องไปช่วยกันหาที่ดองกี้ พวกเราเดินตามหากันอยู่สักพักใหญ่ๆ ตอนแรกคิดว่าจะอดแล้ว จนน้องเหลือบไปเจออันนี้เว้ยนิโคมิแฮมเบอร์กสไตล์ญี่ปุ่น รอดแล้วเจวันนี้ แล้วพี่เจกลัวเจไม่อิ่มเลยให้หยิบนัตโตะมาด้วย ไอ้นิโคมิแฮมเบอร์กมันคือแฮมเบอร์กที่ผ่านการตุ๋นการเคี่ยวในน้ำซอสมาอย่างดี เฮ้ยเจว่ารสชาติใช้ได้เลยนะ อันนี้เพิ่งจะเคยลองเหมือนกัน ส่วนนัตโตะเห็นว่ากินแล้วดีต่อสุขภาพป่ะ แต่รสชาติคือบอดให้เลย เจขอยอมหิวต่อไปดีกว่า ส่วนที่เหลือให้แม่กินแทนละกัน จบสักทีสำหรับนอนหนู และใครอยู่แถวซีคอนบางแคก็อย่าลืมแวะมาร้านแม่เจนะ จัดบูธถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน เอาเป็นว่าคลิปหน้าอักษรตัวไหนดี กดติดตามและคอมเมนต์มาเลย